สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้อีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาเรียนรู้แบ่งปันร่วมกันนะครับโดยเฉพาะวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะได้มีโอกาสแบ่งปันกันจริงๆนะครับก็เราจะมีโอกาสได้เอ่อ เขาเรียกอะไรครับแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็มีโอกาสได้นำมีโอกาสได้พูดได้คิดร่วมกันนะครับทีนี้เนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าในหัวข้อในวันนี้ก็คือเรื่องของการฝึกปฏิบัติแล้วก็สาธิตเรื่องของการการแบ่งปันพระคัมภีร์หรือการนำกลุ่มเซลล์ใช่ไหมครับเพื่อที่เราเองจะสามารถใช้สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยนะครับไปแบ่งปันซึ่งกันและกันได้นะครับโอเคนะครับก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้ เขาเรียกไม่ใช่สุ่มเสี่ยงนะจะมีโอกาสได้ <laughs> ได้จับกันขึ้นมานะครับว่าใครจะได้เป็นผู้นำอย่างเงี้ยนะครับทีนี้สมมุติว่าอย่างนี้ครับว่า ผมมีหลายหลายวิธีให้เลือกนะครับเดี๋ยวเรามาตกลงกันว่าเราจะใช้วิธีไหนนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือเราจับสองคน นะครับแล้วก็ให้นำคนละชั่วโมงชั่วโมงแรกชั่วโมงที่สอง นะครับอาจจะไม่นำไม่ถึง ถึงสักแค่สามสิบนาทีแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่ามีอะไรที่ที่อะไรครับให้คำแนะนำให้คำชี้ ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือ หรือนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยระหว่างโต๊ะฝั่งนี้กับโต๊ะฝั่งนี้นะครับแล้วเราจับสี่คน นะครับจะได้มีโอกาส คนนำจะได้มีโอกาสนำกันหลายๆคนหน่อยนะครับแล้วเราก็แบ่งกลุ่มกันไปเลยอย่างเนี้ยนะครับนะแล้วก็ พอเวลาที่ถึงเวลาที่เราจะมีการแบ่งปันหรือว่า เขาเรียกอะไรครับให้ข้อเสนอแนะกันและกันเนี่ยเราก็ทำกันในกลุ่มเลยอย่างเงี้ยครับหรือ นะครับจับสามคน นะครับชั่วโมงแรกแบ่งกันชั่วโมงที่สองคนที่ได้คนที่สามเนี่ยนำกลุ่มใหญ่ ในห้องนี้ มีสามช้อยให้เลือกจะเอาวิธีไหนดีครับ <laughs> มีสามช้อยให้เลือกเอาวิธีไหนดีครับวิธีที่หนึ่งก็คือ จับสองคนก็พอนะครับแล้วก็แบ่งกลุ่มกันไปเลย นะครับแบ่งกลุ่มกันไปเลย นะเมื่อกี้ผมพูดอย่างนี้ป่ะหรือว่าผมงง ใช่ไหมครับ แบ่งกลุ่มก็คือเนี่ยฟากนี้ก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งฟากนี้ก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเองครับแล้วอาจจะ move ไปอยู่อีกห้องนึงอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเหมือนกับเราทำกลุ่มเซลล์อะนะครับสมมติว่าคนนำก็เชิญทุกคนมากลุ่มเซลล์ที่บ้านตัวเองแล้วก็แล้วก็นำในกลุ่ม เอาวิธีไหนดีครับ ฮะ วิธีแรกคือวิธีไหนนะจำไม่ได้แล้ว
แบ่งเป็นสองกลุ่ม
แบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับ แยกห้องกัน นะแบ่งสองกลุ่มแล้วก็แยกห้องกัน นะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับกี่คนนะ สี่คนไหม สี่คนไหมครับ สี่คนดีไหม จับสี่คนเนาะเดี๋ยวเราเขียนชื่อแล้วก็จับฉลากมาสี่คนนะครับ นะ สี่คนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจับสี่คน นะครับจะถูกอ้าวไม่จ้าจับพูดให้หน่อยทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราจะจับเอารายชื่อแค่สี่คน อ่านะครับนะเอามานำ นะครับนำตามแผนที่เขียนเมื่อครั้งที่แล้ว
ไม่ได้มาสอง
อ่าคนที่ไม่ได้เขียนไม่เป็นไรครับไม่ได้เขียนไม่เป็นไรเขียนชื่อลงไปเลยครับเขียนชื่อเราลงไปเลยนะครับแล้วเรามาจับกันว่าใครจะมีโอกาสมีสิทธิ์ได้นำนะครับส่งต่อเลยนะครับ เราไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคนที่ไม่ได้มานะครับไม่ต้องเขียนแล้วกันเพราะเดี๋ยวจับฉลากขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้เตรียมมานะครับ ไม่มีปากกาแล้ว <laughs> อีกสองแผ่นครับ แผ่นครับ
ผมเขียนชื่อไวรัสได้ไหม
<laughs> อ้าวมาเพิ่มแล้วครับอ่าเดินตรงนู้นนะครับ อ่าเขียนชื่อกันนะครับใครเขียนชื่อเสร็จแล้วก็พับพับพับเลยนะครับพับเล็กพับใหญ่พับยังไงก็ได้ครับ
ชื่อชื่อนามสกุล
ชื่อเลยครับนามสกุลเลยครับ
การบ้าน
ใช่โดยปกติแล้วเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าจับฉลากที่อื่นเนี่ยเวลาจับชื่อตัวเองแล้วให้เปลี่ยนใช่ไหมครับ ถ้าจับแล้วโดนชื่อตัวเองแต่อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าจับโดนชื่อตัวเองก็ก็เอาเลยนะครับ
การบ้านโยคะ เสร็จแล้ว ลืมไปแล้ว
อ่านพระคัมภีร์อ่ะ
อ่าเขย่าอีกทีนะครับหลายๆทีเลยครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวออกมาเกลี่ยๆอีกรอบนะครับเผื่อคนที่อยู่ข้างล่าง จะได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนบ้างนะครับ ทำให้มันเท่าๆกันหน่อยนะครับ อ่า ให้ผมจับเลยเนาะเอาสี่คนนะ นะครับ จับสี่คนนะครับโอเค ผมไม่รู้นะอันไหนของใครยังไงนะครับ นี้คราวนี้เราจับสี่คนปุ๊บแสดงว่ากลุ่มนี้จะต้องมีคนนำชั่วโมงแรกหนึ่งคนชั่วโมงที่สองหนึ่งคนนะครับกลุ่มนี้ก็ชั่วโมงแรกหนึ่งคนชั่วโมงที่สองหนึ่งคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราแยกห้องกันนะครับกลุ่มนี้อาจจะไปห้องนู้น นะครับกลุ่มนี้อาจจะอยู่ห้องนี้นะครับนะเราอาจจะมุฟโต๊ะนิดนึงก็ได้นะเพื่อให้เหมาะกับการเข้ากลุ่มกันนะครับ นะ โอเคนะครับเอาหลับตาด้วยอ่ะ โอเคโอเคครับ อ่าหนึ่งคน <laughs> สองคน สามคน สี่คน ฮะเหมือนโดนเลยครับ อ่า ทำไปก่อนนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ที่น่าตื่นเต้นนิดๆนะ นะครับสำหรับคนที่นำอยู่บ่อยๆแล้วเนี่ยก็ ก็ธรรมดาเนาะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำนะครับคนที่เคยนำกลุ่มเซลล์นำนมัสการนำอะไรเงี้ยนะครับก็แบบว่า เป็นเรื่องที่ง่ายๆมาก นะครับไม่มีอะไรเลยนะ โอเคครับ ในวันที่หนึ่ง <laughs> ประจำงวด คุณณัฐพงศ์ครับ อันนี้ครับหมูนะครับโอเคหมูนะครับคนแรกของกลุ่มนี้เลยนะโอเค นะครับ ทำไมถึงเออไม่รู้ว่าได้ไหมเพราะเขาหมูเขาเตรียมมาดีมากเลยอ่ะ เขาใส่คอมพิวเตอร์มาใส่มาอย่างดีเลยเขามาเซตไว้อย่างดีเลย เห็นนะ อ๋อคุณมาริวัน มาริวัน ครับ
พอดีคนที่ที่เตรียมมาเป็นทีมอ่ะทีนี้เขาไม่ได้มาวันนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอนสิทธิ์ได้ไหมไม่ได้ช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกันไม่มีอะไรที่ นี่นะ คุณโอ้นี่นามสกุลแซ่ตั้งครับ คุณกันทรากรเหรอครับ อ่าใช่ตั้งนะครับท่านนี้นะครับโอเค ฮะ ลองดูก่อนครับลองดูก่อนไม่ลองไม่รู้ครับของพวกนี้นะถึงเวลาที่เราจะต้อง ต้องเอามาใช้แล้วอะไรเงี้ยนะ อุตส่าห์อะไรนะ ฝ่าฟัน <laughs> อุปสรรคมาเรียนรู้ต้องเอาใช้แล้วต้องใช้ได้แล้วเนี่ยนะครับอ่าคุณ อ๋อ ลงท้ายชื่อด้วยจอจานครับ ชื่ออะไรครับใครใครเลยคุณดวงใจครับ <laughs> คุณดวงใจนะครับฮะนี่ก็สองนี่ก็สองนะครับอ่า โอเค โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มนี้เนี่ยนะครับไปห้องนู้นนะครับแล้วก็กลุ่มนี้ก็มากลุ่มนี้ก็อยู่ห้องนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะเดินเดินไปไปมาๆนะครับนำก็ไม่เกินไม่น่าเกินสักสามสิบนาทีหรือว่าสี่สิบนาที อ้าวเหมือนจริงครับนำกันเหมือนจริงเหมือนอยู่เซลล์จริงๆนะครับ อ่า เปลี่ยนกันคนละชั่วโมงนะ อ่าคนละชั่วโมงไม่ใช่นำด้วยกันนะนะครับคนละช่วงคนละนะครับสวัสดีครับ ฮะต้องจับใหม่แล้วไม่เป็นไรครับ <laughs> เราใช้เวลาเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวช่วยๆกันนะครับโอเคถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเรากลุ่มนี้ก็มูฟเก้าอี้นะครับให้อยู่เหมือนกับเป็นกลุ่มเซลล์เนาะกลุ่มนี้ก็ย้ายไปฝั่งทางนู้นนะครับแล้วก็ เอางี้แล้วกัน ชั่วโมงแรกเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อภิปรายกันในกลุ่มส่วนชั่วโมงที่สองเนี่ยนะครับเราค่อยมารวมกันห้องนี้แล้วค่อยมามามาแชร์กันตอนช่วงสุดท้ายนะครับโอเคเราแยกกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการนำนะครับการฝึกเป็นผู้นำการสาธิตนะครับสำหรับแผนการเรียนการสอนที่เราได้เ, เขียนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้ใช้จริงได้ปฏิบัติจริงนะครับจากการที่เราได้ เห็นพี่น้องของเรานะครับในการฝึกเป็นผู้นำในการใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ต่างๆในการที่จะเป็นผู้นำในการสอนการแบ่งปันในกลุ่มในชั้นนะครับผมก็พยายามและก็ผมก็พบว่าพี่น้องทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่ในการที่จะ เตรียมแผนการสอนแล้วก็สามารถทำให้ดีที่สุดนะครับซึ่งก็พบว่าอยากจะให้เราได้ ใช้หัวใจทั้งหมดที่เรามีเนี่ยนะครับเป็นหัวใจของการรับใช้พระเจ้านะครับซึ่งหนึ่งก็คือหัวใจที่ ร่าเริงนะครับใจที่ร่าเริงเป็นใจที่ เราได้พยายามทำสิ่งต่างๆด้วยความชื่นชมยินดีในการรับใช้พระเจ้านะครับถึงแม้ว่าในขณะที่เราจะเตรียมในขณะที่เรากำลังนำในขณะที่เรากำลังสอนอาจจะมีความทุกข์อาจจะมีความวุ่นวายอะไรต่างๆแต่ว่าอยากจะให้เรามีหัวใจที่ร่าเริงนะครับเป็นหัวใจที่เราได้ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าอย่างที่สองหัวใจรักนะครับหัวใจรักของการรับใช้พระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญก็เลยอยากจะฝากหัวใจนี้ให้กับพี่น้องทั้งหลายในการที่เราจะเตรียมการสอนให้เราคิดถึงว่าคนที่เราจะสอนนั้นเขาต้องการสิ่งที่ดีต้องการพระคำของพระเจ้าต้องการประสบการณ์และคำแบ่งปันที่ดีๆเพราะฉะนั้นใจรักนะครับรักพระคำของพระเจ้ารักเพื่อนบ้านของเรารักเพื่อนในกลุ่มเซลล์รักเพื่อนในชั้นเรียนของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะมีหัวใจเหล่านี้ในการเตรียมแผนการสอนและก็เตรียมการสอนของเราออกมาให้ดีนะครับอันที่สามก็คือ ใจเร่าร้อนนะครับใจที่เร่าร้อนจะทำให้เรามีความ กระตือรือร้นในการที่จะเตรียม ชั้นเรียนต่างๆของเราให้ดีที่สุดนะครับออกมาเพื่อให้พี่น้องของเรานั้นได้รับการเติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้นในผ่านพระคำของพระเจ้านะครับอันที่สี่ครับเป็นหัวใจแห่งการริเริ่มนะครับการริเริ่มก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อที่เราจะได้สิ่งใหม่ๆมาแบ่งปันกับพี่น้องของเราไม่ว่าจะเป็นวิธีการสอนการเตรียมสื่อการสรรหาสิ่งที่ดีๆใหม่ๆนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องของเรานะครับเป็นการริเริ่มการสร้างสรรค์เพื่อทำให้กลุ่มของเรามีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้นมีคนใหม่ๆที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับและหัวใจที่ห้าก็คือใจแห่งการเรียนรู้ใจแห่งการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผู้นำคนที่นำกลุ่มเซลล์คนที่นำแบ่งปันพระคำของพระเจ้าต้องมีเวลาต้องมีหัวใจที่ออกไปแสวงหาความรู้ไม่ว่าจะผ่านทางสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเวลาของการอ่านหนังสือเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ตัวเองจะต้องเอ่อใช้มากกว่าคนอื่นก็คือการออกไปอบรมตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นหัวใจของการเรียนรู้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับผู้ที่จะสอนผู้ที่จะนำในกลุ่มเซลล์ในแต่ละครั้งในแต่ละบทเรียนนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับห้าใจนี้ที่เราจะเตรียมในการที่จะรับใช้พระเจ้านะครับเพื่อที่เราจะเป็นผู้นำผู้รับใช้ที่เข้มแข็งมีหัวใจที่ชื่นชมยินดีกับการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นฝากหัวใจของเราทั้งห้านี้ไว้เพื่อที่เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับสำหรับ ครั้งหน้านะครับที่เราจะนำมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าผ่านทางพระคำของพระเจ้าในการอภิบาลพี่น้องของเราในคริสตจักรของเราร่วมกันพระเจ้าอวยพรครับ